เขา บอกว่า เขาคิดกับณิชาแค่น้องสาวเขาไม่ได้รักณิชาแล้ว เขาไปแช่ว่านมาไม่สามารถพูดโกหกได้ วันนั้นหนูเป็นวันที่หนูเชื่อเขาสนิทใจเลยค่ะ เพราะว่าพี่เมย์อยู่ด้วยเป็นการปรึกษากับพี่เมย์ มีครั้งหนึ่งที่แบบหนูไปส่งเขาที่บ้าน แล้วณิชาออกมาจากบ้านมาต้อนรับ แบบ ก็แบบ เราก็แบบพยายามที่จะแบบ คือเรารู้สึกอยู่ข้างในค่ะเราก็เลยพยายามที่จะไม่กล้ามองไม่กล้าทักทาย เพราะว่าหลังจากนั้นคือมันเป็นหลังจากที่เขาบอกชอบเราแล้ว พี่โน่อะค่ะ
อืม
หนูก็เลยพยายามที่จะแบบไม่อะไรก็แล้วแต่แบบไม่กล้าเจอหน้าน้องเลยในตอนนั้นเพราะว่าไม่รู้ว่าเจตนาพี่โน่คือจริงหรือไม่จริงหรืออะไรมากน้อยแค่ไหนหนูไม่มันสับสนนะคะพี่หนุ่มตอนนั้นอะนะแล้วเหมือนกับว่าวันนั้นที่หนูเจอเขาหมายถึงเจอณิชาแล้วพอ ขับรถกลับไปที่ห้อง เขาก็มีการถามว่าเราแบบขอโทษนะที่ทำให้แบบ รู้สึกไม่ดีหมายถึงตัวพี่โน่อะไรเงี้ย ว่า ก็มาคุยกับหนูหลังจากวันนั้นนั่นแหละค่ะว่า เขาคุยกับณิชาแล้ว ว่าขอห่างกับณิชา เขาพี่โน่บอกหนูเป็นการคุยกันสองคน หนูเห็นโพสต์หนึ่งของน้อง
ของน้องคืออะไร
ของณิชา
ณิชา
ประมาณว่าบอกว่าห่างกับคุยกับณิชาแล้วขอห่างแล้ว
อ่า
ค่ะและอีกวัน
วันรุ่งขึ้นณิชาลงอันนี้
ค่ะถึงเวลาดูแลหัวใจตัวเองแล้ว
แล้วคุณเห็นอันนี้
ใช่หนูก็เลยเชื่อเข้าไปอีก
คุณก็เลย ยิ่งเชื่อสนิทใจว่าสองคนนี้เขา
เขาคุยกันแล้วว่าจะห่างกัน เขาบอกว่าเขาไม่สามารถเลิกกันเลยได้หรอกเพราะว่าหนึ่งแฟนคลับด้วยงานด้วยแล้วอีกไม่กี่วันอาจจะต้องแบบ ไปทำงานมีออกงานคู่กันในรอบหลายปี ซึ่งเราก็แบบ โอเค ไปออกงานคู่กันแล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ประมาณว่า เรื่องแต่งงานหรือเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องเซอร์ไพรส์แบบโอเคณิชาคงตามเขาไม่ทันหรอกอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานจริงๆซึ่งวันนั้นน่ะหนูก็ งงว่าอ้าวคือยังไงกันแน่อะไรเงี้ยซึ่ง การคุยกันของหนูกับเขาวันนั้นคือหนูไม่ได้ไปที่งานด้วยเขาก็แบบโอเคหนูถามคำตอบคำซึ่งเมื่อไหร่ที่หนูไม่โอเคอ่ะเขาจะชูดความรู้สึกหนูทันทีเลยค่ะ